ผักหอมโรยอีก ลงไป ผักขะเม็กเด้ ผักขะเม็กอึดเลย เขาตัดทิ่มเบิดตอนสมัยยังน้อยหั้นนะ ได้ไปตัดต้นมาไอ้ฟืนความหลายนะ ปานนั้นพู้นแหละ สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว เอ็นหน้าเผอแว่เผอแว่อยู่แต่หม่องเก่า อีนายอันนี้ <laughs> หาแต่เฮ็ดแต่อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ มา ตำกุ้ง ที่คำว่าสิตำกุ้งหั่นล่ะพี่น้อง อันปิ้งปลาเข็งก่อน ได้ปลาเข็งแล้วไปปิ้งปลาเข็งก่อน <laughs> ตำกุ้งไว้ทีหลัง สาวเพียวก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ยังสดคือเก่า แต่ว่าสลบเป็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตำใส่มะกอก เฮาคิดอยาก ตำใส่มะกอกไปพี่น้อง เอาไปล้างก่อน ล้างเทื่อหนึ่งแล้วแหละ ยังบ่สะใจ ล้างอีก ไปเอาผักเฮาไปล้างพร้อมบัดนี้ กุ้งชุดนี้นะพี่น้อง คือว่าน้อยๆกว่าแม่นชุดอันแรกๆที่สาวเพียวใส่หั่น ชุดแรกๆคือว่าแบบใหญ่กว่านี้ สงสัยมันหากะใหญ่แล้วมั้ง หากะเกิดตอนนี้ <laughs> ที่สาวเพียวใส่ชุดนั้นมันมีแต่ตัวใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวพักให้มันใหญ่ก่อนเนาะ ฟ้าวไปล่ามันหลาย มา สาวเพียวก็สิแบบคั่วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ตำก่อนจั่งเอาไปคั่วเนาะ บ่มีฮอดผักกับ ถ้ามีผักขะเม็กบ่ เป็นผักอันกระโดน แล้วก็มียอดหมากตูมนี่ โอ้ย สุดยอด หาผักยากๆ ผักพื้นบ้านหั้นนะ มีแต่ผักแบบสมัยใหม่บ่แซ่บ <laughs> ผักสมัยใหม่ คือมันบ่เข้ากันกับอาหารแบบนี้ มา เฮาก็สิมาปรุงเลยเนาะ ซอยผักหอมใส่ ใส่ผงเอลซ่า แล้วกะใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไป เดี๋ยวตามปรุงก่อน จั่งใส่มะกอกเนาะ หลายอยู่เด้อนี่ ป๊า ใส่อัน เอามื้อนั้นแล้วบ่ เลยใส่ตู้เย็นไว้ กินปิ้งปลาเข็ง <laughs> ไปยามกุ้งได้ของแถม คือปลา ปลาลงฮะ เอิ้นปลาบืนบ่ หรือปลาลง เอิ้นบ่ถืกสาวแพรวก็ได้ มันสิลงหนองสระหั้นนะ มันบืนขึ้นไปหนองสระ อุ้ย หอมแฮง <laughs> มะกอก หอม น้ำลายแตก ใส่จักสองหน่วยบ่ มันสิส้มแฮงบ่ กอกเบิดแล้วยามนี้ อุ้ย เดี๋ยวๆ มา ใส่ปลาแดกได้บัดนี้ ของแซ่บของโน่แล้วมันละขาดไม่ได้ ใส่มะกอกนะ มันเป็นแบบส้มๆ นัวๆ เนาะ มันก็เป็นอย่างนี้มะกอก ใส่แทนแป้งนัวได้บ่ <laughs> ซิมพี่น้อง แซ่บ ไปพี่น้องเอาไปคั่วบัดนี้ เดี๋ยวดังไฟก่อน ຂົ້ວ ຂົ້วเนาะพี่น้อง ไข่สองหน่วย มันไผสิกิน <laughs> แถมไข่ไก่ โอ้ ติด เอาน้ำใส่จักหน่อยก่อน ติดหม้อขาง โอ้ หอม พระเจ้าจอร์จ ทำไมมันจึงหอมเยี่ยงนี้ ผักหอมโรยอีก ลงไป ผักขะเม็กเด้ ผักขะเม็กอึดเลย เขาตัดถิ่มเบิด ตอนสมัยยังน้อยหั้นนะ ได้ไปตัดต้นมาไอ้ฟืนความหลายนะ ปานนั้นพู้นแหละ มาพี่น้อง แล้วแหละ หอมขนาด หอมฉุยเลย โอ้ แถมไข่อีกสองหน่วย ไข่กุ้งเนี่ยนี่ <laughs> ไข่กุ้งหน่วยส่ำกำปั้น กุ้งพะโตเท่าไม้จิ้มแข้ว เคาะหม้อค้าง เพราะมันจั่งแซ่บ พี่น้อง ผักแพวข้อยกะเฒ่าแท้ ปลูกโดนแล้วเนาะ มันก็เลยแบบเป็นดอกเป็นหยังแล้วนี่ ว่าสิแบบตัดออก ตัดทางเทิงนี้ออก เอากรรไกรนะมาตัดออก แล้วก็ให้มันเพิ่นโป่งใหม่ คันบ่ซั้นมันก็สิเฒ่า เพราะว่ามันเริ่มเป็นดอกแล้ว เริ่มมีเพลี้ยมายึดต้นบักแพวข้อยแล้ว เพลี้ยแป้ง เห็นบ่ เพลี้ย ก็สมพอละ ขยายออกใหม่อยู่ดอกวะ มาเด้อพี่น้อง เมนูจากซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแหละ มาเด้อ คั่วสุกฮຽบฮ้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ สุกหรือดิบกะเนาะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ด เฮ้อ เอาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผักเฮาก็มีหมากแตง มีหมากถั่ว แล้วก็มีหมากแพวนี่ล่ะ มีเท่านี้แหละ อันตำแจ่วกุ้งใส่มะกอก เอ้ย ข้อยก็ลืมเมนูข้อย <laughs> เฮ็ดอยู่เมื่อกี้นี่ก็ลืมง่ายนะแม่ใหญ่นี่ อะไรพี่น้อง แนวกินธรรมชาติคือเก่าเนาะเฮาเนาะ นะ พี่น้องไผมักคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง และท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม ยังบ่ทันกดติดตาม และอย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ เว้าสลับไปสลับมา จนงงเลยละ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี